ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็สิเป็น คลิปแรกที่มีการเว้าจากันในคลิปนะครับ เมื่อนี้ผมสิมาถ่ายคลิป สวนกล้วยของไร่อำมาลาให้เบิ่งนะครับว่า มีกล้วยอีหยังแหน่นะครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็น กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมแล้วก็สิมี สังเกตว่าสิปลูกแซม กันกับไผ่นะครับตัวนี้สิเป็นไผ่เลี้ยงหวาน นะครับ เป็นไผ่เลี้ยงหวานเพื่อเพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยง หลังจากนั้นเราก็ตัดต้นกล้วยออก มาต่อมาผมจะพามาชมสวนกล้วย กะแต่ก่อนแต่ก่อน มันจะเป็นสวนบักม่วงนะครับผมบักม่วงหรือมะม่วง มะม่วงนี่ก็อายุเล่าๆก็น่าจะประมาณเกือบสามสิบปีแล้วครับ ต้นก็ทยอยตายไป ถ้ามองไปฝั่งนี้ที่ต้นเห็นต้นกล้วยสีดำๆเนี่ย อ่าสิเป็นกล้วยหอมนะครับซะส่วนมากฝั่งนี้ กล้วยหอม ก็มาฝั่งนี้ก็สิมี กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้านี่โอ้หลายปีแล้วครับนี่ ทำเงินให้ได้หลายแล้ว เอาคลิปนี้ก็เอา แบบเรียวๆไปเลย ก็สิมีเสียงดังแน่พอดีพอลุงเล่า ตัดหญ้าสวนยางพาราฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นสวนกล้วย มีทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า นะครับปลูกผสมกันไป นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมพื้นบ้านเฮา ฟังคุณก็จะเป็น ปลูกแซมกัน กล้วยน้ำว้า ย่างไปเรื่อยๆเลยครับ ชมสวนกล้วย เนื้อที่นี่ก็ ป่ากล้วยนี่ก็สิบ่เกือบเกือบไร่หมดนะครับ ป่ากล้วย สวนกล้วย ก็หลายเติบอยู่ครับกล้วย เพราะช่วงนี้ก็เป็น ช่วงหน้าฝนกล้วย ได้รับน้ำ แต่ว่าสูงคักกล้วย โอ้ยอยู่บ่สี่เมตรพุ่นติ ในช่วงนี้ ย่างไปเรื่อยๆเลยเอาแบบเรียวๆไปเลยคลิปนี้ยาวๆชมให้จุใจไปเลยครับ ก็ขอบคุณ ทุกคนที่มากดไลค์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ผมพูดอธิบาย ในคลิปนี้นะครับ อาจสิขาดตกบกพร่องอิหยังก็ขอโทษขออภัยนำ นะครับ เดี๋ยวผมหลังจากนี้ไปผมก็ เดี๋ยวผมสิพาวนออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นกล้วยที่เพิ่งปลูก นะครับ เพราะว่าโซนที่ผมพาเบิ่ง โซนแรกนี่สิเป็นปลูก ปลูกหลายปีแล้ว สองสามปีแล้วครับ ป่ากล้วยฝั่งนี้ มาย่างมาเรื่อยๆก็สิเห็นต้นมะม่วง ที่มันแก่ไปเรื่อยๆ แก่ตายสามสิบปีแล้วครับ ถือว่าได้โดนอยู่ หลายเครือขนาด เนี่ยโซนโซนฝั่งนี้สิเป็นกล้วยปลูกใหม่ครับ สังเกตเบิ่งหลุม แล้วก็ต้นมันครับผม แม้ต้นมันสิ ใหญ่ สูง แต่ว่ายังบ่ทันได้ ออกปีนะครับ บางต้นบางกอ มันก็มีเก็บไปบ้างบางส่วน ตัวนี้นี่ใส่แมคโครขุดครับ ขุดบ่ไหว แต่พอเราขุดบ่ไหวแล้วก็ใส่แมคโคร จ้างเขาเจ้ามาขุดเอา แมคโครน้อย ก็ขุดตามร่องตามสวนนะครับ โซนนี้ก็สิได้อยู่ประมาณปี ปีกว่าสองปีนะครับ สูงครับนะครับ กล้วยมันสูง ดินมันงามแน่ กะมันยืดน้ำมัน ยืดน้ำต้นดอกม่วง สูงขนาด สามเมตร สี่เมตรนะครับต้นมัน ตอนนี้ก็มี ที่เขาเจ้าสั่งก็มีกล้วยแน่ครับ แล้วก็ หน่อกล้วยครับ หน่อกล้วยนี่หลายขนาดงามขนาดหน่อกล้วย ขุดไปขายแน่ ต้นกล้วย ปีกล้วย นี่ก็จะเป็นกล้วยพระเทพนะครับ กล้วยน้ำว้าพระเทพ ก็สำหรับคลิปนี้คลิปชมป่ากล้วย ของไร่อำลากะขอไว้เพียงเท่านี้กันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้า คลิปต่อไปนะครับผมก็ขอ ขอขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ไร่อำมาลานะครับเพื่อได้นำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ